สวัสดีครับมาอยู่กับในรายการ Going Set วันนี้มาอยู่กับMinecraft ครับ ที่ คือ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ
ทำไม
มาแล้ว หาโต๊ะครับเอ๊ะ อ๋อ ธนูอยู่ตรงอาวุธ ตอนนี้ยังคราฟไม่ได้เพราะต้องไปฆ่า แมงมุมก่อน น่าจะหาจากในถ้ำได้นะ
อือฮึ
ต้องใช้เส้นใยกี่อันนะใยแมงมุม
สามอัน
โอ้ น่าจะหาจากในถ้ำได้ หรือไม่ก็เป็นครีเอทีฟก็ปรับเป็นตอนกลางคืน พูดเล่น ใครอุดอะไรเอาไว้
เฮ้ยนายเจอเหมืองเจอเหมือง
เดี๋ยวทีพีไปหาพูดเล่น จริงๆนะใช้คำสั่งได้แต่ไม่ใช้ มันจะโกงเกินไป ทำได้แต่ไม่ทำ ไม่งั้นมันจะถือว่าโกงใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วโกง
ก็ไอเหมืองเดิมนั่นแหละตรงนั้นอะเหมืองเดิม
ไม่ใช่ตรงนี้
อะเหมือง อ๋อ
เจ็บเหมือนเดิมไม่น่าทำ
เคยเห็นเหมืองนี้แล้ว แต่แค่ไม่มาเฉยๆเพราะเห็นว่าเป็นทาง แบบเนี้ย ต้องดูเลือด โอเคกำลังดี
ทางนี้ไปได้ ไปได้ทางนี้ไปได้ เป็นเหมืองใหม่ที่เรายังไม่ได้เคยมา
แล้วมีใยแมงมุมอยู่เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยเป็นเหมืองมีท็อตมีเล่มีถ่านมีปลา
นี่ ไหน ทางนี้ก็มี แต่เป็นเหมืองที่มีแสงไฟ แสดงว่าเคยมาแล้ว
อันนี้เราปักเอง นายมันไม่ใช่เหมืองเดิมนายเหมืองเดิมไม่มี
ใช่เคยมา
monster แต่นี้มันมี monster สนุกปะล่ะ มีเขียวด้วยนายมีเขียวด้วย
เฮ้ย มีใยแมงมัน drop มาใยแมงมุมตูม drop มาแมงมุมเมื่อกี้
ดูก่อน ไม่ดอก
สุ่ม drop ด้วยสิ ว้าวเจอเหล็กขุดดีกว่า
แบบ ไปสว่างหมดเลย monster จะได้ไม่ต้องมาเกิดเรา
ถ้าได้ยินเสียงระเบิดใส่หลังจะรีบวิ่งหนี เสียงแบบกำลังระเบิด คิดว่าจะกรี๊ดหรือจะวิ่งหนีดี
นายพร้อมไป Nether ยัง
ถังน้ำมียัง
มีแล้วกับลาวาเนี่ยพร้อม
ได้โยนถังน้ำมาให้ก่อน ถังน้ำลาวา โอเคเดี๋ยวขอเอา พวกนี้ลงมาก่อน จะไม่เผลอคลิกติดขาดนะ หาที่กว้างๆ
ก็ข้างนอก
แต่คือไม่แน่ใจว่ามันต้องทำยังไงถึงจะได้หินได้ obsidian แค่นี้แหละ ว่าจะมี ถ้าได้หินน้ำทับลาวาหรืออะไรหรือจะลองออกไปเล่นครีเอทีฟไปทดสอบในครีเอทีฟดูก่อน หรือลองสดๆเลยลองสดๆตอนนี้เลย
ได้แต่หาทางออกก่อน นี่ไง
ต้องหาที่กว้างๆไฟแช็กพร้อมยัง
กว้างๆนี่ไง ตรงทุ่งเลย
ไฟแช็กพร้อมยัง
เฮ้ยนายเดี๋ยวนะนายเราขอลาวาหน่อย
จะใส่กับน้ำตรงนั้นเหรอจะทดสอบกับน้ำตรงนั้นใช่ไหม อ่ะมันจะกลายเป็น obsidian ใช่ไหมแต่ไม่ต้องขุดนะแค่ทดสอบ
มันต้องเป็นจุดเกิดของน้ำมันต้องเป็นที่มาของน้ำเท่านั้นนะจะเป็น obsidian แต่เราเห็นคนอื่นเขาทำการเขาคนอย่างเงี้ย
แต่ไม่ต้องไปขุดวิธีนะมันนาน
ไม่นานคือมันได้
มาถึงทำ obsidian แล้วก็ขุดอาจจะนาน
วางลาวาไปเลยแล้วกัน เปรี้ยง
กลายเป็น obsidian มะ
ต้องเป็น
หินกลายเป็นหินกลายเป็นหิน แสดงว่าต้องเอาน้ำวางข้างบนแล้วก็ลาวาวางข้างล่าง ลองดูมะ น้ำวางบน ลาวาวางล่าง
นะวางบน
ฮะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยนายรู้แล้ว
วาง
เราต้องไปที่ทุ่ง ทุ่งอะไรวะ
ทุ่งอะไร
ในป่ามันจะมีอยู่เป็นบ่อลาวาแบบ infinity หรือไม่ก็ไปตรง portal ruin
สวามเหรอ อ๋อทะเลทรายเหรอ
เดี๋ยว portal ruin อ่ะมีแน่นอน
อาหารหมดยังขอดูก่อนเอาหมดแล้วเหลือแต่เนื้อซอมบี้
กินไหมล่ะ
ข้าหมูดีมะ
เออเนี่ยอาหารเพียบเลย
ฆ่าหมูก่อนฆ่าพวกนี้ไปก่อน
เอาเนื้อสุกๆมาหน่อยครับ
เกจุดไฟไปเลยนะไม่มีไฟ มันต้องน้ำทับลาวา
ต้องเอาไฟเผา
ต้องวางน้ำก่อนนี่อ๋อรู้แล้ว มีถังลาวาไหมจะมืดแล้วอะทำตรงไหนดี
เฮ้ยนี่ไงนายน้ำ infinity
ขุดแบบนี้รู้แล้ว
เป็นยังไงนายเราขอแบบจำลองก่อนหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
โอเค
เป็นแบบจำลองเหมือนเป็นแบบ เหมือนมันจะเป็นเรียกว่าไงดี มันเป็นฐานอะ
ทำสิ ไม่ได้ทำยากคือ เคยเห็นคนทำเฉยๆสูตรนั้น
เนี่ย
อะจุดไฟแช็กเลยปะ
ไม่ใช่
ลองไฟแช็กไปเผาต้นไม้หนึ่งต้นลองเอาไฟแช็กไปวางต้นไม้หนึ่งต้นดูสิเผา
เอ้ยลืมไป บล็อกไม้ไม่ได้บล็อกไม้ไม่ได้ บล็อกไม้มันทำไม่ได้นะบล็อกไม้ทำไม่ได้เดี๋ยวถ้าเกิดวางลาวาแล้วมันจะแบบสุขิต
ไม่ใช่คือเอาวางน้ำไว้ตรงนี้ที่หมายถึงเนี่ย วางน้ำไว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็วางลาวาตรงเนี้ย เอา
หนึ่งเราต้องสร้างมันโค้งหนึ่ง
อ๋อใช่ต้องสร้างโครงสิ
ไปหนึ่งสองสามสี่
แต่สูตรนั้นทำง่ายกว่าเดิม ไม่ต้องมาเปลืองที่ขุด ทำ
ตก
อ่ะจุดไฟปะ
นายวิธีทำคือยังไงตก
ขอถังลาวาหน่อย แต่ระวังสนุกนะ มันเย็นแล้วถอยไปถอยห่าง เดี๋ยวตาย
แล้วลาวามันเสียไปใช่ไหมเนี่ย
ได้กรอบตรงนี้แล้วลาวาก็หายไปเรียบร้อยต้องทำลาวา infinity จริงๆ ไม่งั้นมันจะหายจำไว้ ลืมไป
เอาถังน้ำขึ้นมาทั้งคู่ ถังคู่ ถังน้ำแล้วจะเอาถังน้ำ
เอ๊ะ โอเคได้แล้วนี่
บานายหานะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจบ EP นี้ก็จะใช้
วิธีทำ infinity ทำยังไงนะนาย
อะไร
วิธีทำ infinity ทำยังไงนะ
ตักจากตรงนี้จบ แต่ต้องมีถังน้ำเยอะๆ
ปานายเราไปหากัน
ไปตรงนั้นเลย
ในป่ามันจะมี
จะไปฆ่าแมงมุมแล้วจะได้เอาไปยิง จะได้ แต่มันก็มีวิธีแกล้งเพื่อนอยู่นะ
ในป่ามันจะมีเป็นลาวา
กดไปที่แชทแล้วก็พิมพ์ทับคิว แล้วก็เขียนชื่อเพื่อน แล้วเพื่อนคนนั้นก็จะตาย
เฮ้ยไม่เอา เจอเขียว
เต็มเลย
เขียวเขียว ซ่า07นายอยู่ไหนเนี่ย
ระเบิด ฆ่ามันไปเลย จะเก็บเกี่ยวข้าว
กลัว ปานาย ไปตามหาลาวาพูกัน
ไปตามหาคนเดียวเลยจะหาอาหารตีไว้เยอะเลย เดี๋ยวสักวันจะมีการทับคิวมาเกิดขึ้น เดี๋ยวนะปรับเป็น member อยู่ลืมไป ต้องให้เป็น วางของแล้วไม่ของไม่หาย Enderman Creeper ถ้าไม่มีบล็อกมาขังประตูมันก็จะเข้ามาได้
ใช่แต่วิลเลจเจอร์ซอมบี้อะ
ก็ดีนะ
อะไรเนี่ย
ว้าวแมงมุม
โอ้ยเผาทิ้งซะให้หมดเลยก็ได้ เผาให้หมด
โอเคมันทำอะไรไม่ได้
หมด มาอยากจะลองการใช้วิธีเผาไหม้ โดนไฟไปซะให้หมด โดนไปซะ โดนไปให้หมด โดนไฟ โดนไฟลน โดนลวก โดนลวก
ใช้คำสั่งนั้นดีไหม
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ต้องฮิวเลือดอีก ปรับเอ้ยไม่ปรับไม่ปรับ
ทำไงดีอ่ะ
รู้ไหมจะปรับอะไรจะปรับเสกยาพิษมาก็
ทำไงอ่ะดีอ่ะถ้าเกิดไป Nether ไม่ได้ก็ไม่สามารถไป The End ได้นะ
ยังไปอีกยังมีอีกวิธีหนึ่งอยู่
ทำไงทำไง
รู้ไหมคือวิธีอะไร
เสกของ
ไม่ใช่ ง่ายๆนะ เดินตามหา Nether Fortress แล้วก็เอาบล็อก obsidian ที่มีอันน้อยนิด ไปใช้
ทำไงดีอ่ะมัน เอาเศษเหล็กมา ไม่มี flint โอเค แล้วนี่คุณเกี่ยวอะไรของคุณอ่ะ
ลองไปมองหน้า Enderman ดูสิ สนุกนะ
บอบบี้
ไอ้นี่ก็หาเรื่อง
บอบบี้ บอบบี้
โอเค
วันนี้ก็เจอกับ Enderman มายืน
ซอมบี้ไม่ตามเฉยเลย
เอาอะไรทิ้งไปดี
แล้วไอ้นี่มันก็จะยิงอีก
ก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญทิ้งนี้ไป ทิ้งนี้ไป โอเคมาสี ต้องการอะไร
ขังประตูโอเคเรียบร้อย อ้าว ซอมบี้แอบมองวิลเลเจอร์หลับ อย่างน่าสงสาร ซอมบี้เกาะเพชรมีมะ
อย่าห้ามมอง
ซอมบี้เกาะเพชรมีมะ
skeleton ยิงเฉียดหน้า โอ้จริง
เป็น creative mode เสกดาบ Netherite
เฮ้ย ไม่เอาดิไม่สนุก
เสร็จแล้วก็ทับ TP เสร็จแล้วก็ teleport ไปที่ Far Land ทุกคนไปที่ far teleport ไปที่ Far Land แล้วจะเจอกับ bug อันมหาศาล แล้วก็จะตก map ตาย ลองดูเดี๋ยวจะตก map ตาย งั้นขอปล้นท็อตละกัน โยนอะไร โอ้ย skill อยู่ในน้ำ
หืม
ตกใจ อยู่ดีๆมันก็โผล่มาจากน้ำต่อหน้าต่อตาเลย
เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอามา
มันโผล่มาต่อหน้าต่อตา
เอามา ไม่เอาหรอกหนูเอ็นชาร์จโอ้ใจร้อนเลยทำ
ธนู enchant เหรอของมัน
ไม่จริงมันเป็นธนูเอ็นชาร์จแต่ไม่ยอมหรอก นายไปตามหาบ่อลาวาไหม
ตามหาไปคนเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
อยู่ไกล
ฮะ
มันอยู่ไกล
ก็ตามหาด้วยกันไงจะได้ไปด้วยกัน
อยากไปจริงๆเหรอ
จะไปดีเถอะ
โอเค ไปก็ได้ ถ้า ปล่อยบ้านหลังนู้นไว้ สุ่มทางไปจบ
หืม
สุ่ม
ไปนายจะตามลงมาใช่ไหม
ไปมั่วเหรอ
อยู่ในแถวป่า
มันคือทะเลทรายใช่ไหม
ถ้าเกิดไปที่ทะเลทรายได้
ซอมบี้หมวกไม้ ไม่ต้องไปสนมัน
ถ้าเกิดไปทะเลทรายได้ก็ดี จะได้ไปเอาพีระมิด
แต่จำทางกลับบ้านให้ได้ จำไว้เดินตรงมาเรื่อยๆนะ
ก็จะ
เนี่ยที่ไม่อยากไปเพราะจะจำทางกลับบ้านไม่ได้
ก็จะพิกัดไว้สิ146
โอเค146จริงๆเหรอ
เริ่มออกไกลละ
ลืมไปอัดคลิปอยู่ด้วย
เฮ้ยซอมบี้ถือดาบเหล็กแยะลูก
แต่จริงๆก็อัดคลิปอยู่นั่นแหละ14 นาที
ซอมบี้ถือดาบเหล็กเหรอฮะ ดาบเหล็กเหรอมาดิ
ซอมบี้มีดาบด้วยเหรอ
ดาบเหล็กดาบเหล็กสวนดาบเหล็ก
พิกัด146โอเคจะจำไว้ แมงมุมมาขอเลี่ยง หรือ อ๋อ ง่ายๆนะ กด Q ทับ Q แต่ช่วงอีกแค่ EP 2 EP เท่าไหร่นะ2หรือ3 2 3สิ
สามก็เจอซอมบี้มากมาย
ทำไมซอมบี้วิลเลจเจอร์มันเยอะมาก ตีคนเดียวไปเลย
โดนลุมขมฉุยเลยอะ
แมงมุมปกติถ้าเจอแมงมุมพิษน่าจะขำเลย อืม อ๋อต้นไม้
เริ่มเช้าแล้ว
โอเคเดินไป
ไป
นู่น ไม่ได้ตีนะมันตี รำคาญนะฆ่ามันเลยดีไหม
แล้วแต่
เออ
คีปเปอร์อย่างนี้
นี่มันติดลบแล้ว
อยากไปทะเลทรายมากตอนนี้ ซาฮารา ดำน้ำพี่น้อง
ถ้าเผลอจะไปเจอวูดแลนด์จะเข้าหรือจะไม่เข้าหรือจะ save พิกัดไว้
เข้าวูดแลนด์นี่
สู้ให้ได้แล้วกันนะ
ลงเหมืองก่อนแม้เผื่อเจอพวกลาวา
เอาอุตส่าห์ โอเค
ลงไหม
ไม่ลงไปก่อนเถอะ
ทำไมนายไม่ลงอ่ะ
ถ้าจะลงเหมืองก็ไปลงตรงนั้นสิ
ทิ้งไป ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ย
พิกัดมันจะลดเยอะแล้วนะ
เอ้ยนะเราต้องกับดักนะเลวีน
เจออะไรเป็นอะไร
เนี่ยนะเลวีนปะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
นะ เจอเลวีนปะเนี่ย
เดวีคืออะไร
มันจะเป็นแผ่นดินที่แยกออกจากกันเลวีนเปล่า เนี่ย
ใช่อะ มั้งไม่รู้จักอุ๊ยปลาหมึกตกใจ
ถ้าเกิดมีเลวีนมันการันตีมีลาวาแน่
อ๋อเคยเห็นใต้ทะเลอยู่มันจะเป็นแบบนั้นเหรอ
จะเอาลาวา
มีแต่ดอกไม้ปลอบใจอะ
ไม่มันกว้างเลวีมันกว้างมันมีแร่แน่
ลองกระโดดลงไปดูสิ
เนี่ยนะ
ลองกระโดดลงไปดูสนุกนะ
มัน ใช่เลวี
แต่มันแยกแค่นิดเดียวเอง
คงไม่ใช่เลวีที่เป็นเลวีพิการ
จริงๆเหรอพิกัด146ไม่ใช่ว่าจะหลงทางนะน่าจะแถวนั้นแหละยังไงก็ต้องจำได้เปิดพิกัดไปแล้ว
ตรงเนี้ยนายตรงเนี้ยมันมีเหมืองเพราะฉะนั้นตรงเหมืองมันต้องมีแน่ๆ
ปลาแซลมอน
แถวๆเหมืองมันจะมีเป็นแบบ
ปลาแซลมอนอุ้ย
ลาว
ซอมบี้ใต้น้ำช่วยด้วย
ไหน
ซอมบี้ใต้น้ำ ตกใจ
โอ้โห
ตกใจมัน
นายลงเหมือง
ถ้าเป็นแบบนี้จะเข้าเหมืองทำไมอ่ะก็ไปเข้าเหมืองแถวบ้านสิ
เผื่อมีลาวา
มีน้ำหนึ่ง
เนี่ยยิ่งเหมืองลึกเนี่ยยิ่งมีลาวา
เฮ้ยแผ่นดินแยก
นี่เลวินของจริง เลวินแบบมีดินกลบอะไง
นึกว่าเจอเพชรจริงๆมันคือเถาวัลย์
ถ้าเป็นเลวินมันการันตีเหมือนมัน
กลัวและถือไฟแช็กอีกนึกว่าถือ
โอกาสเจอที่มันจะเยอะมากนายลุยเลยไหมลงไหมอะ
กระโดดไปสิ กระโดดได้ลงน้ำแล้วกัน
ไม่ ก็โดดลงน้ำยังมีน้ำอยู่ข้างล่าง
อ๋อลงจากทางน้ำลงจากน้ำข้างๆอ่ะ
นายก็โดดลงไปเลยดิ
อย่าตีจะลงจากน้ำดีๆ
ลงไปเลย โอ้โหนาย เหมืองเลยนะเลวีเนี้ยเหล็กตึม
เถาวัลย์เยอะโว้เหล็ก มีน้ำ
มันเริ่มแหลกแล้วเนี่ย
ไปฟาแลนด์จะหนักกว่านี้ ไปฟาแลนด์จะหนักกว่านี้บอกไว้เลย เฮ้ย
อ๋อแบบแจ้งเตือนก็ว่าอยู่มันค้าง
เนี่ยนึกว่าเถา
นายอยู่ปะเนี่ย
อยู่ โอ้แล้วทีนี้จะขึ้นไปยังไงต้องไปขุดบล็อกก็ค่อยๆขึ้นไปเหรอ
แป๊บนึง ไม่มีลาวาเลวีน
งั้น
กายอีกแล้ว
จะขุดเหล็กกลับไปด้วยไหมล่ะไหนๆก็เจอแล้ว
เอาไปทำไมอะ
เราจะเอาก่อนจะได้ครับชุดเกราะ
เอาก็เอา ตอนนี้คือขอฟิงไม่ได้หรือไง
ถ่านขอไม่เอา โอเค
เอามาพั่วนิดนึงเลย ฟิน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 เอาฟินมาฟิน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 ฟิ
ซอมบี้ใต้น้ำมันจะมาได้ไหม
น หืม
ซอมบี้ใต้น้ำจะมาไหม
จะมาได้ไงเรา
มันพุ่งลงกระโดดลงมา
เดี๋ยวนะ เอวียังมีอีกนะ
โดดเลยนะ ไปสิ
ประชดนะ
ใช่ไง
เฮ้ยเหมือนข้างบนนี้
เฮ้ย
ไต่น้ำขึ้นไป
เก้งทำไม ติดอยู่ในกาเวลอีก เมื่อกี้เล่นจะติดอยู่ในกาเวลเลย คิดว่าจะได้กลับมะ คิดว่าจะกลับกันไปได้มะ
ได้
คิดว่า
อันนี้เลวีนอันนี้คือเลวีนของแท้แล้ว
คนดูจะรอขำ creeper อยู่ไหม มืดมองไม่เห็นขอขึ้นไปอีกทางนึงแล้วกัน
รอค่ะ
ไม่เคยครับท็อตสักครั้งจริงๆเคยครับแต่แค่ในการเอาชีวิตรอดครั้งนี้ไม่ได้ครับ เฮ้ย
เจออะไร
<laughs> ลองเดินกลับมาดู หรือไม่ก็ไปดูในคลิปก็ได้กำลังแข่งจ้องตาอยู่ ลองลงมาแล้วลองปีนน้ำขึ้นมาดูสิไอ้ตรงที่ ลงมาที่มันเป็นปีนน้ำอะลองลงมาดู
ไปทำอะไรตรงนั้น
ลองมาดู ลองมา
แป๊บนึงนะ คืออะไร
<laughs> เนี่ย
ทำไมอ่ะแข่งจ้องหน้ากับอะไร
ลงมา ลงมาสิ แข่งจ้องหน้ากับมันอยู่
ไฟเผาจุดไฟเผา ดิ้นเลยดิ้นมันดิ้นตีตี
เฮ้ย ทำอะไร
กระเด็น
จะตีมันดีมะ
ตีจุดไฟเผาจุดไฟเผา
<laughs> คือว่ามันจะจบคลิปไว้ก่อนเลยมา22 นาทีแล้ว
ได้ ตอนนี้ไฟใช้เราใกล้มาแล้ว